เอ่อสวัสดีทุกคนครับวันนี้พาชมเมืองยะลากัน นะฮะ มาอยู่ที่นี่ได้หลายวันแล้ว ยังไม่ได้ พาดูในเมืองเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ เออ ถนนทั้งเส้นนี้เป็นถนนที่เรียกว่าถนนผังเมืองสี่นะครับ ก็จะมีร้านข้าว ร้านอาหาร ก็มีเซเว่น เป็นเมืองที่เจริญฮะ อันนี้ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกคุรุนะครับผม อ่าที่นี่ข้าวเหนียวไก่อร่อยนะฮะข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอดภาคใต้ ถ้าจะกินในยะลาต้องมากินที่สี่แยกคุรุนะครับ เขาขายกับข้าวเพียบเลย ใครบอกยะลาเงียบเหงาไม่เงียบนะฮะ นี่ฮะร้านไก่ทอดเพียบเลยขวามือ นี่ฮะร้านไก่ทอด ข้างหน้าก็ไก่ทอดตรงนี้ร้านแกงถุงนะครับ อ่ามีแต่ของกินนี่ข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าอร่อย ป้าดาคุรุอ่าโฆษณาให้แกหน่อยนะฮะ นี่เป็นร้านน้ำชาอาเหลียงนะครับ อาเหลียง ตอนวัยรุ่นก็มากินที่นี่บ่อยนะฮะ แล้วก็โดนเคยโดนบึ้มไปหนึ่งครั้ง <laughs> ก็ยังสามารถมากินได้ อันนี้เป็นโรงเรียนสตรียะลานะครับที่ผมเรียนตอนมัธยมนะฮะ ผมเรียนอาคารนี่เลยสีม่วงๆนะครับผมนี่โรงเรียนสตรียะลาก็ตรงนี้เป็นวงเวียนหอนาฬิกานะครับ เมื่อก่อนจราจรแถวนี้ก็ดุนะ ดุชนิดที่ว่า ต้องมานั่งดักจับมอเตอร์ไซค์ตรงเนี่ยฮะ ที่วงเวียนตรงนี้ครับผมแล้วก็ ดักจับมอเตอร์ไซค์พาไปโรงพักเนาะฮะพวกผมก็จะวนๆกันอยู่ตรงนี้ อืม คนอย่างเยอะนะครับ วันนี้ เอ้ย คนเชิงโซฮออย่างเรา อ่าฮะว่าไบกี้ ไปครับเดี๋ยวเราจะ ตามไบกี้ไปนะฮะ ข้างหน้าโน้นก็จะเป็น อ่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดยะลา นี่นะฮะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นี่นะครับผมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ ใครๆก็ ชาวยะลาก็จะมาไหว้สักการะกันที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเป็นลักษณะวงกลมนะฮะวงเวียนนะครับผม อ่า สวนขวัญเมืองนะฮะ สวนขวัญเมืองของยะลานะครับ อ่าฮะข้างหน้านี่เป็นสวนขวัญเมืองยะลานะครับ โอ้ฟ้าขึมจะ เนี่ยเป็นสวนขวัญเมืองยะลานะครับ สถานที่ออกกำลังกายของชาวยะลานะครับ แล้วก็พักผ่อน หย่อนใจนะฮะ ซึ่งสามารถมา ออกกำลังกายที่นี่ได้นะครับ อืม นี่ฮะเป็นสวนขวัญเมือง ครับเป็นสวนที่ร่มรื่นนะครับ ตรงนี้ ตรงกลางก็จะเป็นน้ำ แล้วมีเรือเป็ดให้ถ่ายนะฮะ ตรงนี้เป็นสวนร่มรื่นแล้วก็ รอบสวนนี้ระยะทางน่าจะประมาณอ่าสองกิโลกว่าๆนะครับถ้าถ้าวัดจาก จี พี เอส ที่ผมมาวิ่งนะ อ่าสองกิโลกว่าๆสองกิโลครึ่งนะครับผม ก็ มีลักษณะเนี่ยฮะต้นไม้เยอะมาวิ่งตอนเช้านี่เป็นอากาศที่สดชื่นนะฮะ เหมาะแก่การออกกำลังกายนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ ชาวยะลานะครับเขาก็จะมา ออกกำลังกายกันตรงนี้เป็นประจำนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาวนรอบหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวขับไปต่อฮะ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีของกิน เหมือนเดิมฮะยะลามีของกินทุกที่ นะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่ของกินโซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของ อิสลาม นะครับผม เนี่ยฮะครัวฮาลาลนะฮะอิสลามทานได้แน่นอนนะครับ สำหรับมุสลิมท่านใดที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะก็ มาหาแวะกินได้คืออาหารที่เนี่ยยังไงยังไงมุสลิมก็ กินได้แน่ๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นมุสลิมนะฮะร้านอาหารอะไรก็จะเป็นมุสลิมซึ่งไม่เป็นปัญหาใดๆนะฮะคุณมาทานได้แน่นอนนะครับสำหรับชาวมุสลิมที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นสนามแข่งนกเขานะฮะ แข่งนกเขาแล้วก็อาจจะมีแข่งนกกรงหัวจุกด้วยนะครับผม ก็เป็นของขึ้นชื่อของยะลานะครับ ผมไม่อยากมาขี่เลนจักรยานนะฮะ เพราะว่าเลนจักรยานมอเตอร์ไซค์ไม่ควรขี่ ไปฮะเราวนกลับไปที่ ศาลอะไรนะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของยะลานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยังสนามลงพิธีช้างเผือกนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหน่วยงานราชการทั้งหลายนะที่จะอยู่โซนนี้นะครับ ทั้งศาล ทั้งที่พักข้าราชการทั้ง สำนักงานตชดนะครับตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับรวมถึงโรงพักของ เมืองยะลานะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่นี่นะฮะรอบๆบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ มายะลาไม่จำเป็นไม่ต้องกลัวหลงฮะเพราะว่าทุกถนนในยะลาเนี่ยมันสามารถทะลุถึงกันหมด นะครับด้วยผังเมืองใยแมงมุมนะฮะที่เป็นผังเมืองที่ น่าจะสวยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะผังเมือง ที่จัดระเบียบง่ายง่ายต่อการเดินทางแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่มีหลงอะฮะยังไงยังไงก็ไม่มีหลง นะครับมาเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปดูสนามลงพิธีช้างเผือกกัน อ่าฮะที่นี่นะครับคือสนามลง พิธีช้างเผือกนะครับ ตรงนี้ก็คือหออาคารช้างเผือกนะครับ พัสเวต สุรคชาธานนะครับ อ่า นี่คือวงเวียนนาฬิกานะครับ สนามเด็กเล่น คิดถึงวัยเด็กจังเลยครับ คนเงียบนะฮะ เพราะว่าฝนตก ก็เลยไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ นะครับ นี่ร้านของกินลูกชิ้นก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ แต่วันนี้คนเงียบเพราะว่าฝนตกนะครับ ไม่จอดสักที่ฮะ เพราะว่า ไม่รู้ฝนจะตกมาตอนไหน แค่ขับดูแล้วกันครับ นี่ฮะ เมืองยะลา อยู่กันเงียบๆ แล้วก็คึกคัก เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงเข้าไปในโซนของถนนรวมมิตรนะครับ ถนนที่ เป็นแหล่งค้าขายของจังหวัดยะลานะครับ แหมข้างหน้านี่คือถนนรวมมิตร อาคารนี้เพิ่งสร้างนะฮะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ของอำเภอเมืองยะลานี่ถ้าจะแบบให้ดีก็ อ่า ร้านข้าวหมกไก่กอไผ่น่าจะอยู่ อ่า ตรงนั้นนั่นเอง แต่วันนี้ร้านปิด เนี่ยครับผม ก่อนเข้าถนนก็จะเจอด่านนะครับขอบคุณครับ ก็จะเจอนะฮะ เป็นด่านตรวจเนี่ยครับ ร้านข้าวต้ม นี่ แล้วก็นี่โกสยาม อ่า วันนี้เปิดด้วยนะฮะ น่าสนใจเชียว นะครับ นี่ฮะ ถนนรวมมิตร โซนนี้นะฮะ กลางคืนเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห ย่านเริงรมย์เลยฮะ ย่านเริงรมย์ ข้างในนี้ก็จะเป็นผับหนึ่งผับนะครับ กาแล็กซี่นะฮะ กาแล็กซี่เปล่า ไม่รู้ จำไม่ได้ ดีเฟก นี่ครับเรื่องเล่า ร้านนั่งชิลอีกหนึ่งร้านนะฮะ ข้างหน้าที่เห็นนี้นะฮะ เป็น <laughs> โรงแรมในตำนานนะครับ มายะลา คนยะลา ถ้าพูดถึงโคล่า ใครบ้างที่ไม่รู้จักไม่มีนะครับผม ต้องรู้จักทุกคนนะฮะ โคล่านี่คือ เขาเรียกว่า ตำนานฮะ ตำนาน ตำนานจริงๆนะครับ นี่ฮะ โคล่า โอ้โห พี่จะไหลอย่างนี้ ข้างหน้านู้นไกลๆสุดทางเลยก็จะเป็น สถานีรถไฟยะลานะครับ ใครนั่งรถไฟมาก็จะต้องลงที่นี่นะฮะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นโซนของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แฟมิลี่นะครับ อ่า ซึ่งก็เรียกกันหน้าแฟมิลี่แฟมิลี่นะฮะที่นี่นะครับผมห้างแฟมิลี่อยู่ที่นี่นะฮะ ก็เนี่ยฮะดูเป็นตึกรามที่มีสีสันนะครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับร้านทาราทารานะครับ ร้านดังของยะลา ใครมาก็คือต้องมากินที่นี่ฮะ ร้านทารานะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นอ่าโรงแรม ยะลารามานะครับ ขออนุญาตฝ่าไฟแดงนะครับ นี่ฮะตึกรามก็จะเป็นสีสันนะครับ สวยงามนะฮะซึ่งทาสีใหม่นะครับ ให้เป็นสีสันนะครับนี่คือชุมชน สถานีรถไฟยะลานะครับ อันนี้ด้านหน้านี้เป็นโซนของตลาดสดเมืองยะลานะครับ ตลาดสดเมืองยะลาจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะใครจะมาซื้อของสดหรืออะไรแล้วแต่เมื่อก่อนต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ นี่คือตลาดสดเมืองยะลานะฮะ ก็ ของสดเพียบนะครับ มา อ่าซื้อของไปทำกับข้าวตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาซื้อที่นี่มากับแม่นะฮะ ซึ่งที่นี่ก็จะรวมของกินทุกอย่างนะครับผม ส่วน อันนี้ก็คือห้างยะลาโคลิเซียมนะครับผม อ่ายะลาโคลิเซียม ห้างหนึ่งเดียวของยะลานะฮะ นี่ครับยะลาโคลิเซียม ห้างหนึ่งเดียวของยะลาณปัจจุบันนะครับ อันนี้คือสอบตนะครับ ศูนย์บริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ก็ โซนใต้ก็จะผ่านตรงนี้นะครับผม ครับท่อลั่นไปหนึ่งครั้งฮะ นี้หมดแล้ว เดี๋ยวจะแวะเข้าบ้านเพื่อนแล้วนะครับ เที่ยวเมืองยะลา ครับตอนนี้ออกจากบ้านเพื่อนก่อนนะฮะ ฝนจะตกแล้ว ตอนแรกว่าจะมานั่งหาอะไรกินแต่ ฝนตกก็ น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะฮะ เดี๋ยวก็ถือโอกาสดูเมืองยะลายามค่ำคืนกันนะครับ ดูว่ายะลายามค่ำคืน จะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ ตกแต่งไฟสวยงามแล้วฮะ หอนาฬิกาของยะลานะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพาชมเมืองยะลานะครับ ซึ่งมี สถานที่ต่างๆนะฮะให้มาแวะพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ทั้งสวนขวัญเมืองทั้งอะไรนะฮะที่ ตกแต่งไฟและก็เป็นธรรมชาติกลางเมืองนะครับ ใครจะมาก็เที่ยวได้นะครับ ทั้งเบตงและอำเภอเมืองนะฮะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ของกินเพียบนะฮะอยู่ที่นี่ มาแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะก็คือระวังอ้วน <laughs> ของกินเพียบนะครับ เดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้กลับบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว เมียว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  อู้หนักจัง เมียว ไปกลับบ้านเราไปนู่นบ้านเราอยู่นู่นไป